มีประธานาธิบดีเกาหลีใต้ที่เคยถูกถอดถอนสำเร็จมาแล้ว
ใช่ ถ้ายังจำกันได้เธอชื่อว่า <laughs> ปักกึน-ฮเย
เป็นลูกของประธานาธิบดีปักจุงฮีที่เป็นเผด็จการใช้กฎเหล็กแต่ว่าในทางหนึ่งคนก็จดจำในฐานะผู้ที่วางรากฐาน
ค่ะ อืม อืม
เศรษฐกิจให้กับเกาหลีใต้จนรุ่งเรืองจนถึงทุกวันนี้คนก็มีความ
ค่ะ
เขาเรียกทั้งรักทั้งชังเนาะทั้งรักทั้งชังปี
ทั้งรักทั้งชัง
2017
ใช่16 17เรื่องมันคาบเกี่ยวกันอยู่ประมาณ
ใช่ใช่ปักกึน-ฮเยเนี่ยเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกของประเทศ
ค่ะแต่เธอเป็นประธานาธิบดีที่ถูกถอดถอนสำเร็จคนแรกนะคะ
ใช่
แล้วก็ตอนนั้นสภาก็โหวตกันไป234เสียงเนาะโหวตให้ถอดถอนแล้วกระบวนการมันก็ไปผ่านศาลรัฐธรรมนูญก็
ที่พีคคือว่า ยุนซอกยอน
เป็น
ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ที่เพิ่งประกาศกฎอัยการศึกเมื่อคืนเนี่ยเป็นอัยการสูงสุดในคดีนี้
อืม ใช่เขาเป็นหัวหน้าอัยการในการดำเนินคดีนี้คือยุนซกยอนพื้นฐานด้วยความที่เขามาจากอัยการเนาะเขามาจากการเป็นนักกฎหมายค่ะก็มันก็เป็นความอ๋อย้อนแย้ง
แสดงว่าก็ยังคงเขาคงนั่งคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ไอเคยทำคดีทำสำนวนถอดถอนปักกึน-ฮเยสำเร็จ แล้วไอกำลังจะโดนถอดถอนเนี่ย ไอควรจะต่อสู้ทางคดียังไงเนี่ย
ใช่อาจจะต้องนั่งคิดแล้วนะว่าจะสู้คดียังไงตอนนี้
ตอนปักกึน-ฮเยจะลงเลือกตั้งเนี่ย
อืม
ตอนนั้นเนี่ย เราทำข่าวแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยจะไหวเหรอปรากฏว่าพอลงเลือกตั้งเธอก็ชนะ
เธอก็ชนะ
เพราะว่าคนเนี่ยยังมีความรู้สึก เห็นอกเห็นใจแล้วก็ยังจำส่วนดีของปักจุงฮีได้อยู่
อืม ใช่ คนในขั้วต้องเรียกว่าขั้วอนุรักษ์นิยมแหละเพราะเขามาจากพรรคอนุรักษ์นิยมก็ยังมีคนที่เขาจดจำผลงานของปักจองฮีเนาะต้องนึกว่าเกาหลีในยุคปักจองฮีอันนี้ไม่ได้ <laughs> disclaimer ก่อนว่าเรา concern เรื่องการละเมิดสิทธินะคะแต่ว่า มันก็มีภาพจำของด้านของการพัฒนาแล้วไม่นับว่าชีวิตเธอดราม่านะคะพี่นาคือพ่อเนี่ยถูกลอบสังหาร
ใช่ คือพ่อถูกลอบสังหาร 1979 แต่แม่เนี่ยถู
อืม ลอบสังหารไปก่อนนั้น
กลอบสังหารไปก่อน
ใช่
แล้วตอนปักจุงฮีขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ย
อืม
เธอทำหน้าที่เหมือนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งแทนแม่นะ
ใช่ ใช่คนก็จะมีความคนที่อยู่ฝั่งนั้นน่ะฝั่งที่สนับสนุนconservative เขาจะรู้สึกว่ามันมีความเห็นอกเห็นใจบางอย่างอะอืมสงสารอะไรแบบ
สงสารชีวิตแบบ